ให้ขนสุนัขสวยกว่าผมคน แชมพูพรีเมียม บำรุงอย่างล้ำลึก แชมพูโอ๊ตมีล แก้คันบำรุงผิวหนัง แชมพูดีท็อกซ์จบปัญหากลิ่นสาบ เพื่อประสิทธิภาพคูณ 3 อย่าลืมเมื่อใช้คู่กับสุดยอดเซรั่ม
ไม้เปื้อนขนหนูหมดแล้ว
อีแม่สิไปไสไปนำได้บ้าง
ไม่ได
อ้ยากไปเด็กเป็นเด็กเทพคือเขาแหมบ่เคยไปกรุงเทพเลยไปไกลสุดกะหน้าปากซอย
เออ ไม่ได้ลูก
อีแม่เก็บเสื้อผ้าให้นึ่งน้ำเด้ออยากซอยแหม
อยากช่วยเหรอลูกเมื่อกี้พับผ้าใช่ไหมเมื่อกี้หนูพับผ้าใช่ไหมขนหนูติดเต็มเลยลูก
ถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้พับผ้าช่วยแม่นะครับไอเฮ็ดไหมด้วยเฮ็ดพับผ้าไหมด้วยเอาสิให้ไปน้ำมาพับผ้าก่อนลูกพับผ้าก่อนว่าไปทัวพับผ้าอย่างหมามันพับผ้าก็ได้
พับผ้า ไม่ได้ไปลูก
ไปน้ำยังว่าสิไปน้ำโอ้ยบ่ให้ไปกรุงเทพมันโดดอีแม่มันไก่เด้
ไม่ได้ไปลูก ไปแป๊บเดียว
คือทอดเด้เนี่ย
แล้วขนหนูก็ติดกางเกงเสื้อผ้าพี่ริวหมดแล้ว
บ่ให้อีแม่ไปอีแม่อยู่บ้านน้ำหนู
อะไร
บ่ให้ไปบ่ให้ไป
ไม่ไปลูกไม่ไป
ถ้าสิไปเอากูไปน้ำไปหันกูบ่ให้ไปกูบ่ให้ไปเด็ดขาด
หรอน้องอ่ะน้องมาแล้วค่ะ
อีแม่สิไปใช้ไปกรุงเทพบ่กรุงเทพคืออีหยังบ่รู้จัก
ไปหาข้าวกล้องไหมลูก
ผู้ใดเขากล้องจำบ่ได้ดอกผู้ใดกูก็จำบ่ได้ดอกกูจำได้แต่แม่กูนี่แหละ กรุงเทพคืออีหยังบ่รู้จัก
เออ
เนี่ยเขางอนแม่นะครับแม่จะไปกรุงเทพ ทำหน้าสวีทสวายสวอยกรุงเทพไปกี่ชั่วโมง
ดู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 มาดู เออ
บ่มีหยังดอกอีนี่กวนซื่อๆบ่มีเหตุผล
เออ กวนเฉยๆไม่มีเหตุผลเหรอลูก
กูสิถามคำเดียวว่ากูงามบ่สู
ฮะ น่ารักจุงเบย
หนูน่ะไปนั่งเฝ้าน้ำโคกกับน้ำตาลบักโดนๆเขาก็บ่อึบหนูจักเทื่อ
เออหนูก็ไม่ได้ไป
บ่ให้ไปอีแม่โอ้ย
ไปแป๊บเดียวลูก
มีเด็กงอนแม่หนึ่งอัตรามีถอนหายใจพร้อมบ่ตั้งมาถ่ายเลยเห็นบ่นี่เสียงตาหน่อยเบิ่งนี่บอกสิไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปบักโดนๆรอบที่แล้วบอกไป4 มื้อรอบนี้สิไปกี่มื้อไป3 วันเองลูกสินอนให้ยุงตอดตายเลยนอนให้ยุงกินเลือดให้ผอมเลยเครียดแล้วอันนี้ฮู้บ่นี่แม่สิไปไสนี่นี่แม่ไปไสก็ไปโลดสิอยู่น้ำผู้บ่าวบ่ไปไสทั้งนั้นแหละอยู่กับน้ำโคกกับอีเฒ่าอย่างนี้ล่ะ งอนครับงอนหายงอนยัง หนี ไปไกลๆโลดเฮ้ย เหม็นเหม็นมนุษย์เว้าขี้ตัวเว้ยขี้หากแยะไปก็ไปโลดนะนิวยอร์กเนาะดมหำแต่เช้าได้ว่านิวยอร์กดมน้ำดูล่ะ โอ้หามผู้เฒ่าเหม็นเงียบๆกลับมาแล้วบ่ต้องมาง้อเลยบอกไปแป๊บเดียวไปหลายมือตลอดปล่อยหมาน้อยอยู่น้ำกัน2ตัวลูกสาวเจ้าแฮงงามๆอยู่เจ้ากล้าปล่อยได้จังใด โอ้ยเขาเนื้อง งอนอะไรขนาดนั้นน่ะไม่ใกล้เลยอุ้ยขี้ตาวะเนี่ย คนมันนอนไห้เบิดคืนแหมขี้ตาจับโตเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ พี่ๆกินอาหารเช้าไม่ลงแล้วลูกโอ้ลูกสาวฉัน โอเคค่อยสวยๆหน่อยลูกไปแป๊บเดียวนะ ไปแป๊บเดียวนะไม่โกรธไม่โกรธนะโอ้โหงอนจริงจังว่ะ งอนจริงจังว่ะ ไม่สนใจเลยอ่ะ โอ้ มึงเครียดอีหลีวะนี่นึงฮะมึงคือรู้เรื่องโพดแท้นั่นอีนี่กับปัญญาอ่อนผสนยังกัดใบมงใบไม้ไปทั่วทีบทั่วแดนอีนี่ก็รู้เรื่องโพดอีนี่ก็ปึกโพดแห่นรถบ่สนใจละมันก็แซ่บดีได้ล่ะกินแทนเขาเดี๋ยวบัดนี้ ไปแล้วนะนุ่ม โอ้ยลูก ข้าวนึ่ง บ่ยอมเด็ดขาดกูบ่ยอมเด็ดขาดกูสิไปนะ ความอยากไปด้วยนะครับไม่ยอม ตั้งแต่เมื่อคืนเก็บเสื้อผ้าก็กวนตื่นมาก็งอนโอ้ยลูกไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวกระซังเอากุญแจรถมากูสิขับไปเองกูเป็นคนขับมือนี่กูไม่ยอมเด็ดขาด กูต้องได้ไป อีนี่งง มึงขึ้นไปเฮ็ดหยังวะ นม ขึ้นไปไหมเนี่ย ไปแม่ขับรถพร้อมแล้วเข็มขัดอยู่ใส่คาดจังไหน กูสิไปน้ำโอ้ยกูลบก่อนโอ้ยบ่มีผู้ใดเห็นกูดอกกูสิแอบไป เอาไงนี่ลูกฮะข้าวนึ่งข้าวนึ่ง ลงมา เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปหมาอยู่บ้านมีแต่คนไป เศร้าเดี๋ยวนี้ กูไม่ยอม ไปไม่ได้ข้าวนึ่ง ไปไม่ได้ลูกข้าวนึ่งโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วอีนี่ กูบ่สน ข้าวนึ่งลูก ข้าวนึ่ง นึ่งลงมาข้าวนึ่งลงมา ข้าวนึ่ง ลงมาลงมาลงมา ไปด้วยเหรอไปไม่ได้เขาไม่ให้หมาไป ลงมาเร็วๆข้าวนึ่ง มึงยังมาเลิกถ่ายคลิปกูอยู่บ่อีกแม่นบ่ มึงเจอดีแน่ กูสิลอยไปคักๆโอเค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 ยอมแล้วลูกยอมแล้วไม่ให้ไปอยู่ดีมาลงมา โอ้โหดูไม่ยอมดูไม่ยอมเขาไม่ยอมลงดู ข้าวนึ่งมา ลงมา เร็วๆ ข้าวนึ่งแน่แน่พี่เขามาแล้วลูกลงมาเร็วมันนั่งไม่พอนะข้าวนึ่งเร็วอุ้มข้าวนึ่งลงมาดิอย่ามาอุ้มกูลงเด็ดขาดมันไม่ยอมลง ดูอีนี่อีนี่ก็ไม่รู้เรื่องข้าวนึ่ง ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ จบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ กูสิไป หาวโชว์1แมตช์ ข้าวนึ่งลูกไปไม่ได้จริงๆลูกไม่มีที่วิ่งเล่นนะ ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่งไปไม่ได้ อย่าว่าให้มากความนะพิมพ์ มานี่เลยมาจัดการมาเจรจาเลยบอกเขาว่าเขาไปไม่ได้เร็วๆเอาลงยังไงก็ไม่ยอมลง แม่มาแล้ว ไม่ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องไอ้ไม่ขึ้นตั้งแต่แรก โอ้ย เอา
บิดขี้เกียจก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ย
ไม่ไปลูก ไม่เอา ไม่ไปไม่ได้ไปลูกโอ๊ยขอโทษขอโทษไม่ได้ไปไม่ได้ไปลูกลงมา เห็นสายตามันไหมดูดิแล้วมันนั่งจึ้งมากเลยอ่ะนั่งแบบว่าขอไปหน่อยขอไปหน่อยหนูขอไปหน่อยอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งสาร
จึ้งแปลว่าอะไรก่อน
จึ้งแปลว่านั่งจึ้งอ่ะนั่งเฉยๆอ่ะ
วันนี้เราจะไปไหน
เราจะไปกรุงเทพนะคะ
ไปทำอะไร
เราจะพาน้องไปอัดเพลง
ว้า
MV น่าจะมีข้อหนึ่ง
ว
โอ้ข้าวนุ่ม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 ข้าวนึ่งข้าวนุ่มข้าวนึ่งข้าวนุ่มข้าวนึ่งไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา
แตกต่างจากกูมาก
เอา ไปไหนมาหนึ่ง หนึ่งไปไหนมาเอาไม่สนใจแม่เลย ไม่สนใจแม่เลยไม่เหมือนข้าวนุ่มเลย
อะไรนึ่ง
ไม่เหมือนข้าวนึ่งเลย เอาไปแล้ว รักแม่มากลูก รักแม่มากดี ดีจังเลยไม่ต้องคิดถึงแม่มากเวลาไปไหนจะได้ไม่ต้องห่วงเนาะเนาะนุ่มเนาะเอ้ย ดูเขานุ่มมันไม่สนใจแม่เลย
ข้าวนึ่งข้าวนึ่ง
ดูเขานึ่งมันไม่สนใจแม่เลยเนาะนิวยอร์กอุ้ยนิวยอร์กลูกตาเป็นฝ้าลูก เขานุ่มนึ่งก็เหมือนกันนึ่งก็เหมือนกัน